มีใครที่สำคัญสำคัญอยู่บนรูปตรงนี้ นั่นคือบุคคลที่สำคัญก็คงจะไม่มีความหมาย และประชาชนก็คงจะมองไม่เห็นความสำคัญอยู่นี้ ก็จะลงมาให้วัด เพื่อให้เกิดความผูกพันหรือเกิดสายใยสายสัมพันธ์ซึ่งกันไม่ได้มาลำพังเจ้าคณะภาค ทั้งหลาย ก็พยายามที่จะอดทนอดกลั้นเพราะเขาไม่ได้ระบายลงมาอย่างต่อเนื่องเขาก็ปิดบ้าง แต่นี้น้ำก็ลดไปพอประมาณแล้วระยะหนึ่งแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพื่อจะบรรเทาทุกข์ตรงนั้นให้ผ่านทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมและก็ช่วยเหลือในการดำเนินชีวิตและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการ
สาธุกับวัดนางเล่วครับอำเภอไชโย ครับนี่เป็นเพียงปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับทุกรูปนะครับแล้วก็สุดท้ายวัดนิโครธาราม ครับ และสุดท้าย วัดอ่างก็มอบข้าวสารมาที่นี่ด้วยนะครับ เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมขอฝากแต่เสียงไว้ในสื่อก็พอ ครับกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัด มอบแต่ละรูปแต่ละจังหวัดเจ้าวาด รับมอบจาก วัดที่สองวัดบางสลามอบจากหลวงพ่อจังหวัดหลวงพ่อจังหวัดมอบให้ เตอร์ชุมพรแล้วก็อาจารย์สมชายสามรูปมอบให้วัดสุดท้ายวัดไซนิโคธารามนะวัดนี้น้ำท่วม ไม่ได้สร้างภาพเพราะว่าภาพสร้างมานานแล้ว แจกข้าวสารมาตั้งแต่ปี 2551 มาบัดนี้ 13 ปี 13 ปีแล้วนะครับที่ทำมา แห่งนี้ครับการนี้ท่านพระครู เจ้าวาดท่านพระครูเวศเจ้าวาดวัด อ่างทองได้
ได้เมตตา ได้นำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้มาช่วย ถวายปัจจัยกระขอขอบใจซึ่งเป็นภาระของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอ่างทอง
ข้าวสารยังไม่ได้มานะครับ
นี่ก็มี ช้าๆลูกช้าๆลูกช้าๆ
ครับพี่ วัดนางเลี้ยวครับ เอาเหรอครับ อันนี้เรียนเชิญข้างบนดีกันนะ